แต่ถ้าทุกข์ไม่เกิด ทุกข์ก็ไม่ต้อง ไปยุ่งกับอะไร อยู่คนเดียวนะยิ้มอยู่ทั้งวันนะบันทึกบุญ อารมณ์ไม่ดีอย่าไปคบกับมัน เพราะหลายวันหลายเดือนมันกำลังของบุญเนี่ยมันเพิ่มขึ้น มันไม่มีขึ้นตัดรอน เราก็จะรู้ว่าเรามีกำลังพอที่จะ ตัดภพชาติไหมเนี่ยกำลังใจนั่นแหละ กำลังใจคือกำลังของบุญนั่นแหละ ของบุญของบารมีที่เรา เนี่ยอยู่ทุกวันเนี่ย ที่เราเฮฮาปาร์ตี้อยู่ทุกวันนี้นะมันเป็นบุญนะทุก เราอยู่นะเวลาเรากินแล้วก็แผ่ให้สัตว์มั่งโน่นนี่มั่ง ไม่ใช่เราไม่ทำนะเราทำอยู่นะแต่บางครั้งเราก็ลืมไปมั่งอะไรประมาณเนี้ยมันเป็นปกติ แต่ถ้าเราทำบ่อยๆมันจะไม่ลืม เราก็ทำทางตาหูจมูกลิ้นกายนั่นน่ะ จากรูปรสกลิ่นเสียงนะ เราไม่ใช่เข่งนะไม่ใช่ เราไม่ใช่ตึงด้วย แล้วเราก็ไม่ใช่หย่อนด้วย <laughs> เราอยู่กลางๆเนี่ยเราเนี่ยอยู่กลางๆจะให้เราตึง โอ้โหไม่ จะให้เราหย่อนเลยนั่นก็ไม่ใช่ <laughs> อยู่กลางๆทุกไม่สังเกตเหรอเรานี่กลางๆเราไปทางไหนก็ได้อย่างว่านะ เตรียมตัวตายกันแล้วกัน อ้าวก็ถูกแล้วใช่ไหมเตรียมตัวตาย ยังไงก็ตายอยู่แล้วล่ะโอ้โห ตายให้มัน เข้าท่าหน่อย ตายมีท่าหน่อยอะไรประมาณไม่ใช่โดนเผาตายนะไม่ใช่ที่เขาโดนเผาตายเห็นไหมอย่างนั้นนะ ไม่ใช่ <laughs> โดนทุบตายอะไรประมาณนี้ <laughs> หรือมันก็โดนอะไร <laughs> โดนภัย ธรรมชาติโดนอะไรพวกเนี้ย แต่เราในตายแบบ ปกติ ตายแบบยิ้มยิ้มอะไรประมาณเนี้ยศพสวยว่าเนี่ย
ครับ มีคำถามทางบ้านถามมาว่า การที่เราสวดมนต์กับการปฏิบัติกสิณผลที่ได้รับจะเหมือนกันไหมครับ
เข้าใจเรื่องศีลไหม
กสิณนะครับ กสิณ
กสิณ
กสิณคือการเพ่งกสิณน้ำกสิณไฟกสิณลม
มันเป็นสมถะมันเป็นสมาธิมันก็เหมือนสวดมนต์ภาวนาในละตุ แต่กสิณเขาต้องการ ฤทธิ์ เพราะกสิณเนี่ยคือฤทธิ์ ไม่ใช่ฝึกกสิณแล้ว คนที่ฝึกกสิณคือคนที่เข้าใจเรื่องฤทธิ์ ถ้าคนไม่เข้าใจเรื่องฤทธิ์อย่าไปฝึกเลยไม่มีประโยชน์หรอก เพราะการจะฝึกกสิณเนี่ยมันต้องมีครูบาอาจารย์ในการฝึก มันต้องฝึกกับคนที่มีฤทธิ์ คุณไปเพ่งไฟเนี่ย เสียลูกตามาหลายหลายคนแล้ว เขาไม่ให้เพ่ง เขาให้เพ่งในเปลวไฟอะเปลวไฟเนี่ยที่เนี้ยเขาให้มองเฉยๆ เอาไฟเนี่ยเข้าไปในใจ ให้มันอยู่ในใจ ใช่ไหมล่ะเหมือนเรามองภาพหลวงปู่นะ มันต้องเอาตาสัมผัส เข้าไปที่ใจใช่ไหม มันจะเพ่งอย่างนี้ไม่ใช่นะ <laughs> มันก็ต้องมองสบายๆแล้วก็หลับตา พอไฟนั้นมันหายไปก็ลืมตาใหม่เหมือนกันอย่างนี้เหมือนกันแหละ เหมือนฝึกกสิณเนี่ย ทีนี้พอ นี่ใบคร่าวๆ พอไฟตรงนั้นน่ะ มันเสถียร เวลานึกมันก็เห็น กำหนดให้ใหญ่ให้เล็กให้โน่นนี่นั่นได้โน่นน่ะโน่นเอาถึงจะจบกสิณไฟ วิธีการจบกสิณไฟก็คือนึกให้ไฟไหม้มันจะไหม้เลย กำหนดเอาไม่ใช่ไปไหม้คนไหม้โน่นนี่นะครับก็กองขยะหรือ ต้องหาอะไรมาเพราะสัตว์มันอยู่ ต้องดูว่าตรงนั้นมันมีสัตว์ไหมอะไรพวกนี้แล้วก็ มองไป กำหนดอธิษฐานให้ไฟลุกฟึบอะไรประมาณนี้ นั่นคือสำเร็จละ นี่กสิณไฟ ส่วนกสิณน้ำเวลาฝึกจบแล้วเนี่ย <laughs> เดินน้ำมันก็เป็นดิน ใช่ไหมล่ะ <laughs> กสิณลมนี่พอรวมกสิณทั้งหมดกสิณ10ทั้งหมดเนี่ยอันคือฤทธิ์ ที่เขาฝึกกันจริงๆนะ ท่านบอกเขาฝึกกสิณดินก่อนนะมันง่ายกว่า เขาไม่ใช่ฝึก ลมนะลมมันจับไม่ได้ พอฝึกได้กสิณใดกสิณหนึ่งนะอีก9นะ 2-3 วันก็จบ พอ 2-3 วันเราจะรวมกสิณเนี่ยตัวจะไปไหนอ่ะ กำหนดไปไหนก็ถึงนั่นแหละ ที่ท่านอธิบายคร่าวๆพูดถึงไอ้ฝึกจริงๆชาตินี้ได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย <laughs> ใช่ไหม <laughs> พวกที่ไปเพ่ง ไฟอยู่นั่นละ ตาเสียลูกตา ไม่ใช่เพ่งนะฮะไม่ใช่ มองเฉยๆ ต้องเข้าใจเรื่องกสิณ เข้าใจยังตาเนี้ย แล้วฝึกมาทำไม ฤทธิ์เหรอ มีประโยชน์อะไรล่ะ เท่คนเดียว กูไปไหนคนเดียวได้ เหมือนตู้นั่ง นะโมโพธายะแล้วนิ่งเลย สบาย โอ้ยเบาจิตเบาไม่อยากคุยกับใครเลยฮะ ไม่อยากยุ่งกับอะไรเลยนะ สบายคนเดียวใช่ไหม แค่นั้นนะ ได้คนเดียว โอ้หลวงตาพิจารณามาแล้ว เชื่อดิถ้าหลวงตานะโมโพธายะสบายเนี่ยนึกไปเนี่ย ไอ้อิ๋ว พรุ่งนี้เองต้องโน่นนี่นั่น ถ้ามันทำตามที่เราคิดเนี่ยใช่ เราบังคับมันไง บังคับโดยจักรพรรดิไง ประมาณนั่นแหละ ทดลองดูได้นะเนี่ย
ผมเคยลองอธิษฐาน
จักรพรรดิเนี่ย หลวงตาทดลองละหลวงพ่อท่านว่าจักรพรรดิคือทิพยอำนาจ จิตเราเป็นทิพย์อยู่แล้ว ถ้าจิตเราอยู่กับจักรพรรดิเนี่ยมันเป็นทิพยอำนาจ อย่างน้อยๆเองนึกอะไรมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ตุเดิน ข้างหลังใครสักคนเนี่ย สวดไปเรื่อยๆนึกถึงหลวงปู่สวดไปเนี่ย กำหนดให้มันหันหลังเนี่ยมันจะหันวับมา นี่จบละ คลื่นของจักรพรรดิเริ่ม <laughs> เสถียรแล้ว <laughs> เสร็จแล้ว ถ้าต้องฝึกไปอีกนะห่างจากความรู้ทางโลกเนี่ยฝึกอยู่กับจักรพรรดิเนี่ยพยายามวนเวียนวนเวียนอยู่เนี่ยสวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบันทึกบ่อยนึกถึงหลวงพ่อไปนะ ตัวอยู่นี่นะ นั่งอยู่เนี่ย มีรถมาปั๊บเนี่ยตัวนึกปั๊บไป เขาจะเห็นหลังวัดตู้หลังไวๆเลยเอาตู้ไผ่ มันก็อยู่ข้างนอกไม่ใช่เหรอ เอากูมาโอ้ ผมมีทางลัด ข้างหลังประมาณนี้แหละ เนี่ย อันดับสองขึ้นที่สอง อันดับสาม เวลา เขานิมนต์ตู้ไปไหนเนี่ย ตู้อย่าปฏิเสธหรือจะไปรับเฉยๆ เขาก็ว่า ตู้อยู่เฉยๆเขาว่าตู้รับแล้วล่ะใช่ไหมล่ะ เวลามีงานตู้ก็นึกไปเลยเขามีงานที่ไหนจังหวัดไหนก็นึกไปถ้าเขาเห็นตู้แสดงว่าหลักสูตรสุดท้ายแล้ว คือคุยได้แล้วว่าถามปัญหาเรื่องโลกได้หมดเลยแต่ตู้นั่งอยู่ที่กุฏินั่นแหละ เท่ไหม จักรพรรดิ ปัญหาอย่างเดียวนะตอนเนี้ยคิดอะไรเป็นอย่างนั้นก่อนนะ ถ้าจะเอาอย่างนั้นนะ <laughs> มันต้องอารมณ์ โอ้ มันต้องเบาสุดๆอะ เรียกว่า เวลาคลื่นมาเนี่ยรับก็ได้ไม่รับก็ได้นู่นแหละ คลื่นมาทางไหนอะ ทางตาหูจมูกลิ้นกาย จากรูปรสกลิ่นเสียง จากอดีต จากอนาคต ทำไม่ยากหรอก ทำไม่ขี้เกียจนะ เนี่ยอย่างเงี้ยทำได้ง่ายเลยกินนอนสวดมนต์เนี่ย ใช้เวลาไม่ถึง10 ปีหรอกเชื่อดิ รวย ไม่รวยก็พอมีกินละ อย่างน้อยก็ <laughs> เห็นหน้าใครก็ยายคนนี้ รู้สึกไอ้เป็นหนี้แล้วนี่หว่า ใส่ทองซะเส้นใหญ่เลยเนี่ย ประมาณนี้แหละ ต้องมีสตังค์แน่นอนนะ นึกไปเถอะ ใช่ไหม เคยเป็นหนี้กันเอามาใช้ซะประมาณนี้แหละ เอาทำบุญกับหลวงพี่หน่อยเอาไปกินกาแฟซะหลวงพี่1 ล้านเนี่ย เอาเขารวยไง แต่มันแสดงว่าเป็นหนี้เยอะ บังคับโดยกรรม นี่ โดยกรรม <laughs> พอเสร็จกลับไปบ้านเอ้าเฮ้ยคิดได้ยังไงไปถวายหลวงพี่ตั้งล้านไปเอาคืนก็ไม่ได้แล้วอ่ะเพราะตัวเองก็รวยอยู่แล้วเนี่ยใช่ไหมล่ะ ประมาณนี้แหละ นี่วิธีการนะแต่มันยากตรงที่ <laughs> ทำไงตู้จะเบา <laughs> เบาได้เร็วว่าถ้า ห่างจากอารมณ์ที่ไม่ดีได้ไวๆหน่อยอะ
แล้วถ้าเราเป็นหนี้เขามาก่อน
เป็นหนี้เขามาก่อนเนี่ย บุญเท่านั้นที่ให้เขาได้ ซึ่งบุญมีในโลกเนี่ย จากหลวงพ่อก็ได้บอกท่านหลวงพ่อ ผมเป็นหนี้เขานั่นเนี่ยแต่ผมเป็นหนี้หลวงพ่อต่อ หลวงพ่อให้เขาก็แล้วกันเดี๋ยวผมเป็นใช้หนี้หลวงพ่อข้างหน้า เพราะหลวงพ่อพูดได้ไง แต่มันนะพูดไม่ได้ เจ้าหนี้เราอะพ่อไม่รู้แต่หลวงพ่อท่านรู้ ท่านรู้ว่าเราต้องใช้แน่นอนนะ แต่ไม่ล่ะ พอเรามีความศรัทธาในท่าน ง่ายไหม ง่ายอะมันง่ายจนกินนอนสวดมนต์แล้วล่ะ แต่มันทำยากแค่นั้นเอง <laughs> มันง่ายในยากตุ มันยากในง่าย จะว่าง่ายก็ใช่จะว่ายากก็ใช่ใช่ไหมถ้าบอกว่าตุว่ายากเนี่ยโอ้ตุไม่อยากทำแล้วไปโน่นมั่งไปนิ่งคิดไปข้างนอกก็ไม่อยากกลับแล้วอะไรประมาณเนี้ย เดินไปก็เดินมาเดินมาเดินไปเดินคิดไปคิดมาไม่อยู่ดีกว่าไปดีกว่า คือพุทธศาสตร์เนี่ย มันต้องอยู่กับคลื่นอยู่กับตัวเองนะ มันไม่ได้อยู่กับโลกภายนอกเลยนะ นั่นเรียกว่าพุทธศาสตร์หัวสมองต้องโล่งๆไม่มีอะไรหัวสมองต้องอยู่กับพระ อยู่กับพุทธเจ้าอยู่กับนั่นนะ บารมีโพธิสัตว์ คืออยู่กับคลื่นของความดีที่ท่านทิ้งไว้นั่นแหละ เอามาเป็นประโยชน์แค่นั้นเอง ชื่อว่า ถ้าทำได้เนี่ย หลวงตาว่าตุนี่ดัง ถ้าอยากดังนี่ดังเลยฮะ อธิษฐานใดได้อย่างนั้นเลยฮะ เห็นหน้าตู้นี่ ถ้าตู้นึกเนี่ยเป็นอย่างที่ตู้นึกอะ นึกจะให้ เจ้าวาดเนี่ยวันนี้เจ้าวาดเนี่ย รับเงินแสนสักหนึ่งวันหน่อยอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะได้รับอยู่นะ อ้าวก็ถูกแล้วใช่ไหม ที่ตู้นึกได้นะ มันอยู่ที่คนที่ตู้ไปนึกด้วยนะฮะ ถ้าเขาไม่มีพื้นฐานเนี่ยตู้ก็ลืมอีกแหละ นึกไม่ได้ พอไปเห็นหน้ามันเอ๊ะว่าจะอธิษฐานให้คนนี้ลืม เฮ้ยมันก็ลำบากให้คนนี้ อยากอธิษฐานให้มันสักหน่อยอะไรประมาณเนี้ยพอไปถึงหน้ามันลืมไปแล้วคุยเรื่องอื่นไปแล้ว พอกลับไปอ้าว ตายแล้วว่าจะไปคุยให้มันหน่อยไปแล้วเรื่องอื่นแล้ว เขาเรียกว่ากรรมตัดรอน กรรมคนอื่นนะไม่ตัดรอนไม่ใช่กรรม <laughs> ดีไหมล่ะ ดีนะนี่อธิบายชัดๆนะเนี่ยวันนี้ อธิบายดีด้วย ปัญหาอย่างเดียวว่าจะทำได้หรือเปล่านั่นเอง <laughs> ถ้าทำได้ก็สาธุ ตุทำได้คนเดียวเนี่ย ตุกระจายคลื่นพวกนี้ไป โอ้อายุเท่าไหร่ล่ะ30 กว่า กลัวจะม่องละ อธิษฐานอายุ90หรือ100ได้เลย ระหว่างที่มีอยู่เนี่ย คนที่มาสัมผัสตุหรือจะเป็นเทวดาจะเป็นพรหมจะเป็น มนุษย์ก็ตามบางคนก็จะปรารถนาเป็นพระเจ้าก็มีเป็นพระปัจเจกก็มีปรารถนาไม่เกิดก็มาก็มีคือทำความดี เพิ่มขึ้น จากเราคนเดียวนี่แหละ จากคนเดียวนี่แหละถ้าคิดไกลนะ ถ้าคิดไม่ออกก็ เล่นโทรศัพท์ต่อไปก็แล้วกัน ตุ๊กก็จะอยู่กับโทรศัพท์ แล้วตุ๊กก็ <laughs> เดี๋ยวก็เป็นโรคนั้นโรคนี้โรคนี้โรคนั้น <laughs> เดี๋ยวตุ๊กก็ให้หมอรักเขามานวดนวดนวดเนี่ย เขาเป็นโรคไง ใช่ไหมล่ะ ก็เห็นชัดๆใช่ไหม เจ้าว่าเห็นชัดไหม ชัด ชัดเลยอ่ะ ถ้านี่คือคิดสั้นมาคือคิดไม่ออกไม่ใช่คิดสั้นเลยคิดไม่ออกอ่ะ ถ้าตุ๊กคิดออกเนี่ย ตุ๊กก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะความคิดมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกรรมฐานก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ตุ๊กก็จะมีสาขาเนี่ยไปเรื่อยๆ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 ถ้าตุ๊กไม่ขี้เกียจนะ ถ้าตุ๊กขี้เกียจก็เอาแค่นี้พอแล้ว ขี้เกียจไปว่านั่งรถมันไกลโน่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป พักเถอะ เอาทำงานทางจิตก็แล้วกันนึกนู่นนึกนี่ไว้นะ ใช่ไหมเอาแบบไหนเอาสั้นหรือเอายาว ถ้าเอายาวก็เริ่มพรุ่งนี้เลยวันนี้เลยอธิษฐานเลย เดี๋ยว กลับไปนี้ก็ไม่ต้องไปไหนอะอยู่กุฏินั่นแหละ อ้าว ฐานน่ะนะใช่ไหมตุ๊ ฐานว่าต้องอยู่เนี่ยถ้ามันจะมีฐานได้ยังไงเรา เอาก็ถูกนะพูดถึงจะเอาฐานใช่ไหมล่ะ เอาคิดไกลเลยโอ้โหคิดเป็นอสงไขยข้างหน้าโน่นนะ แต่ถ้าคิดใกล้บอกช่างมันนะชาตินี้ชาติสุดท้าย เอาล็อกแคกไปเนี่ยตายก็ไปเป็นจาตุมมั่งเป็นดาวดึงแถวนี้ รอภาษีมาก็ไม่เกิดก็จบเนี่ยนะคิดสั้น จะคิดแบบไหนอ่ะ <laughs> มันมีมัน <laughs> เอ้าทุกมาบวชเนี่ยนะ ถ้าทุกคิดสั้นไม่ต้องบวชก็ได้ สึกไปทำงานไม่ได้ทำผิดอะไรใช่ไหมสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนตื่นนอนอะไรสวดมั่งไม่สวดมั่งตายก็ อย่างน้อยก็จาตุมเราเอา เจอพระศรีแน่นอนนะ เขาไม่ต้องเกิดก็ได้ ไม่ต้องเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้อยู่เทวดานั่นแหละ พอพระศรีสัตตรู้ก็น้อมจิตไปหาท่านก็จบแล้ว ตอนนั้นท่านรวมก็ ไปตามคลื่นท่าน ตอนนี้ พระพุทธเจ้าไม่อยู่ นึกถึงท่านท่านรวมแล้วเนี่ย เราก็อยู่อย่างเราแหละ <laughs> มันไปไม่ได้ <laughs> เมื่อเราไปอ่านธรรมะเนี่ย ธรรมะเนี่ยอ่านปั๊บ เอ๊ะคนเจอพุทธเจ้าเทศสองคำเป็นพระอรหันต์เลย มันเป็นได้ไงอ่ะ ก็บันทึกมาแล้วอ่ะ มันมีอยู่แล้วอ่ะใช่ไหม อดีตมีอยู่แล้วพอปัจจุบันปั๊บดึงฟึบ มีฤทธิ์เลยอ่ะ ที่แรกอ่ะที่พุทธเจ้าท่านเอหิภิกขุอุปสัมปทา หัวโล้นเลยห่มผ้าเลยมีบาตรเลย อ้าวมันมีบุญอยู่แล้วไง มีเพราะเหตุอะไร ในยุคที่ท่านกำลังรวมบารมีท่านนะ มันคุมทั้งหมดโลกเนี่ย คุมทั้งสามโลกเนี่ย เทวดาน้อมมาก็ยังไม่เกิด ตามกระแสบุญของท่านที่รวมไง แต่นี้ท่านรวมไปแล้วอ่ะยุคนี้ เหลือแต่โพธิสัตว์ยังไม่ได้รวม กูอ่านยังไงกูก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> มันต้องพิจารณาใช่ไหม มันต้องใช้ฐานของจิต ใช้การเรียนรู้ สารพัดแหละ ตาย อ้าวก็ตายแล้วเกิดนะ ก็ไปเรื่อยๆกันแล้วกัน ใช่ไหม เกิดเลยหรือจะไม่เกิด ไม่รีบ อันนี้พูดเรื่องจริงนะเนี่ย เรื่องจริงๆเลยนะเพราะ มันตายแล้วก็มันเอาอะไรไปได้หรอกไม่ได้หรอก ใช่ไหมวันนั้นก็ถามดีเนี่ย ความไม่เที่ยงหรืออะไรนะถามนะ อะไรนะ พื้นฐานของอารมณ์ พื้นฐานของอารมณ์เบาใช่ไหม พื้นฐานของอารมณ์เบาก็มันก็ต้องฝึกไง ก็ฝึกให้มันเบาจนชินเนี่ย ถ้ามันเบาชินแล้วเนี่ยตุอารมณ์อย่างอื่นมันจะรับไหม ไม่รับ รู้ฮะแต่มันไม่รับมีอาการไหม ไม่มี ถึงมีก็ไม่นาน อยู่ที่การฝึกไง ท่านเรียกว่าฐาน จิตนอนสวดมนต์ดิมันยากอะไรแล้ว มันจะพอสวดเสร็จก็ไปนั่งคุยกันทั้งคืนไม่ใช่นะ ใช่ไหม คุยได้อะ อย่าไปคุยคลื่นที่มันเป็นอันตรายกันแล้วกันหาปาร์ตี้ได้อยู่ <laughs> มาลากุอะไรประมาณนั้น จริงไง เพราะอารมณ์ดีมันก็ด่าใครไม่ได้ จริงไหมล่ะ ด่าไม่ได้ มันก็ดีอ่ะไม่ได้ด่าครับไม่ได้ว่าใครผัวจะไปไหนก็ปล่อยมันไป อารมณ์ดีไหมดีแต่มันไม่ได้อะไรไง ฮะ ได้ เพราะเราไม่ได้บวชนี่ ไม่เป็นไรเนี่ย ใช่ไหมเราสวดแล้วก็เรายิ้มยิ้มมา ใครว่าอะไรก็ยิ้มเนี่ยมัน ก็ได้แต่มัน ไม่มีฐาน ไม่มีฐานกับพระ ไม่มีฐานกับคลื่นไตรสรณคม มีฐานกับคลื่น ควัน ควันไงควัน ควันนะ เสพควันนะ ฐานอยู่กับควันนะ ติดควันไง เข้าใจไหม <laughs> ว่า ผิดไหมไม่ผิด แต่ไม่ได้อะไรได้ความสุขของตัวเองนะ ติดไหม ติด ตายแล้วไปไหน ก็ไปตามบุญที่มีแหละมีเท่าไหร่บุญในโลกนี้ตั้งแต่เกิดมานะ เพราะอารมณ์ดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไปตามบุญ <laughs> บุญมากก็ สวรรค์ชั้นสูงๆหน่อยถ้าจะไปพรหมคงไม่ได้แล้วล่ะ เพราะติดควันนะ เอาก็ถูกแล้วนี่เรื่องจริงนะเนี่ย ถ้าจริงๆก็เอาจริงๆถ้าอย่างนี้ที่นี่มีคนเอาจริงอยู่หลายคนจริงมั่งไม่จริงมั่งอะนะพูดถึง ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ใช่ไหมอย่างน้อยเลิกสวดก็ไม่ได้ทำอะไรผิดมาก มันก็ยัง อารมณ์ไม่ดีมันก็มีน้อยไง บางคนถ้าจะไม่เมียยิ้มอย่างเดียวก็สวดมนต์อย่างเดียวนี่ก็โอเคละ ดีกว่า ถ้าไปข้างนอกนะโหเดี๋ยวก็ถนนหนทางมาโน่นนี่มั่งโอ้โหอารมณ์ไปตามนั่นนะ ถ้าอยู่อย่างนี้มันไม่มี ถึงเวลากันนะโมไปเดินไปที่ไหนกันนะโมพุทธายะ ถึงจะคิดโน่นคิดนี่ก็ยัง มีคลื่นของ บทสวดอยู่จ้ะ มันก็บันทึกตลอดสายใยมันก็มีตลอดนะ ไม่เชื่อลองตายดูฮะ ตายที่แถวนี้เราจะรู้เลย ว่าเป็นยังไงเอาจริงนี่เรื่องจริงนะเนี่ยมนุษย์นี่ไม่รู้หรอก <laughs> เวลาตายนี่รู้ทันทีแล้วโอ้ย รู้ตรงนี้นี่ สวดมนต์ดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะเสียเวลา เอาจริงๆไม่เห็นว่าที่เราไปแผ่ไปนะโอ้เสียดาย มันไม่กลับมาแล้วน้ำมันไหลไปแล้วไม่กลับคืนมาแล้ว ต้องไปเกิดใหม่แล้วล่ะ เอาไปเกิดใหม่ไง พอเกิดมาเข้าท้องเอาออกมาลืมอีกแล้ว <laughs> <laughs> ลืม เกิดในครอบครัวที่ ช้อนเงินช้อนทอง มาเพราะตัวเองทำบุญไว้เยอะนะช้อนเงินช้อนทองมา รวยลืม <laughs> ลืมแน่นอนใช่ไหม กินตลอดชีวิตก็ไม่หมดนะบางคนก็ ถ้าเข้าวัดก็โอเคถ้าไม่เข้าก็เรียบร้อยแล้วครับนู่นนะ บางคนทำไม่ดีด้วย นะมันก็ ไม่มีอะไรเลยจริงไหม เพราะฉะนั้นอย่าไปติด มาสวดมนต์ดีกว่า อ้าว มีอะไรเหลืออยู่1 นาที เขาไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนหรอก เขารู้ไหมมีใครรู้ไหมไม่มี ในเว็บก็ไม่รู้หรอก แต่พรุ่งนี้รู้ อ้าวพอดีเลย มีอะไรจะ ถามอีกไหม
การเคล็ดลับของการไม่ลืมอะค่ะจะไม่ลืม
เคล็ดลับ
การปฏิบัติอย่างเงี้ย
อ๋อ
เกิดชาติหน้าเนี่ยไม่อยากให้ลืมอะ
ไม่เป็นไรหรอกสักไว้หน้าผากเนี่ย
สักยังไง
อย่าลืม โอ้เองไปไหนเขาตึกอ่านอยู่แล้วอ่ะเอ้าไม่ลืมเอาสักทำไมเนี่ยพี่ เอ้า ถ้าหนูไม่สักหนูก็ลืมไปดิ พอเขาอ่านปั๊บเองนึกถึงพระทันทีเลย เพราะหน้าผากเนี่ยมันใครก็เห็นใช่ไหม อย่าลืมตัวแดงๆด้วยนะตัวใหญ่ๆด้วย รับรองไม่ลืมแน่นอน
เกิดชาติหน้ามาเนี่ย มันจะมีในหน้าผากไหมคะว่าอย่าลืม
ไม่มี
ตัวภูมิเขาจะรู้ไหมคะว่าอย่าลืม
ไม่มี
สะกิดเอ้าวิธีการล่ะคะหลวงัตา
กล วเองจะตายไปนะไอ้คำว่าไม่ลืมเนี่ย เอง ไม่มีแล้วฮะ จิตเองไปไกลแล้วฮะ
อืม
พอกระทบปั๊บเองกลับ ที่เดิมเลยล่ะ บอกอย่าลืมเนี่ย จำสะดุ้งตื่นละ อย่าลืมเนี่ยสะดุ้งตื่นละ <laughs> ใช่ไหม ดูในกระจกเอ้าอย่าลืมอีกแล้ว เอาไหมตุ เขียนก็ได้เขียนไว้ก่อน อย่าเพิ่งสัก เขียน <laughs> เอ้าหลวงพี่ทำไมเขียนว่าอย่าลืมอ่ะเอ้าถ้าไม่เขียนแล้วตุจะ ไม่ได้อ่านนะดิว่างั้น กันตัวเองกันลืมว่างั้น ในอนาคตนะ หลวงพี่ก็จะมีชื่อ หลวงพี่อย่าลืมนะ มีฉายาใหม่แล้วหลวงพี่อย่าลืม <laughs> ทำยังไงก็ได้ไม่ให้ลืม สมัยก่อนหลวงตาเอาหลวงปู่ไว้ในกระเป๋า เวลาแผ่ ก็เอารูปสมาดู แล้วค่อยแผ่ เพราะมันลืมไง <laughs> ตอนหลังๆเนี่ยไม่เอาพระ คืออยาก อยู่กับท่านน่ะ เวลาจะแผ่เวลาจะทำอะไรก็ เอาท่านมาดูก่อน รูปใส่กระเป๋า เสื้อก็ต้องมีกระเป๋า ถือเสื้อทุกยี่ห้อต้องมีกระเป๋าตรงเนี้ย แล้วก็รูป เวลาคุยกับเพื่อนก็เอาออกขึ้นมาดูเอาเฮ้ยมึงดูทำไมบอกเอาเดี๋ยวกูลืมท่าน ประมาณนั้นแหละ <laughs> มันถึงไม่ลืมไง พอไม่ลืมมันก็เลยเป็นอย่างนี้ไง เนี่ยถ้าพอลืมก็ไม่มาแล้วไปแล้ว เอาหมดเวลาแล้วเนี่ย เอาหายใจก็ลึก